เนี่ยเรากดเข้าไปเลยการวิเคราะห์โทรศัพท์ วันนี้มาอธิบายเรื่องการ test มือถือสำหรับคนที่อยากซื้อ แล้วก็อยากขายมือถือนะ ว่ามือถือตัวเองอะ่ะตอนเนี้ยเออเขาเรียกอะไรนะ ความสมบูรณ์เป็นยังไงบ้างนะถ้าสมบูรณ์เยอะเราก็บอกคนขายหรือคนซื้อได้ไงว่าโทรศัพท์เราดีมากเลยนะ ฟังก์ชันครบทุกอย่างเช็คแล้วปลอดภัย แต่ว่ามารู้จากตัวนี้ก่อน เพราะว่าปกติอ่ะอันนี้โทรศัพท์ Samsung นะ Flip ห้า อันนี้ตัวอย่างนะ Flip ห้า คือปกติอ่ะ Samsung จะมีโหมด test ถูกไหมที่คนรู้กันอยู่แล้วคือ ดอกจัน sharp ศูนย์ดอกจัน sharp เห็นนะไม่เกิดอะไรขึ้น เมื่อก่อนมันจะมีฟังก์ชันในการ test จอ test อะไรเนาะคือตั้งแต่ ตั้งแต่ที่เนี่ยมันอัปเดตเป็น iOS เวอร์ชัน Android สิบห้า เนี่ย หรือ One ยู ไอ เจ็ด เนี่ย หลายเครื่องนะ จะ test แบบนี้ไม่ได้ แล้วหลายคนก็จะงงว่า อ้าว แล้ว test ไม่ได้จะ test ได้ไงว่า ตอนจะซื้อจะขายจอกันจอมันไม่ burn จอดี สัมผัสดี หรือเซ็นเซอร์ในเครื่องอ่ะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งมันมันไม่รู้จริงๆ เราต้องมีซอฟต์แวร์ในการ test ซึ่งของ Samsung อ่ะเขามีซอฟต์แวร์ในการ test นะ ให้เข้ามาที่แอปนี้นะ ปกติอ่ะในมือถือ Samsung จะมีอยู่แล้วเนี่ยเอ่อแอป Member เนี่ยตัว M นะแอป Member กดเข้าไป อ่าเดี๋ยวออกก่อนนะพอดีช่างเข้าไป นี่ หน้าแรกมันจะเป็นอย่างนี้ จะเห็นว่ามันจะมีการวิเคราะห์ พอกดการวิเคราะห์โทรศัพท์ปุ๊บนะ อันนี้พอดีช่างมี test ไปสองอันแล้วนะ แต่เราแบบว่าทดสอบทั้งหมดก็ได้นะครับ มันก็จะมีอะไรบ้างเนี่ย ทดสอบหมดเลยเห็นไหมละเอียดมากเลย ทดสอบสถานะแบตเตอรี่ เอ็น เอฟ ซี ซิม นี่ตามนี้เลย จอ เซ็นเซอร์การหมุน ซอฟต์แวร์อย่างเป็นทางการ เครือข่ายมือถือ เช็คความแม่นยำของตัว จี พี เอส เช็ค Wi-Fi Bluetooth เห็นไหมเช็คหมดเลย เช็คลำโพง เช็คไมค์ เช็คทุกอย่าง เช็ค touch screen เช็คการชาร์จ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันถ้าเรากดมันถ้าเรากดทั้งหมดอ่ะมันไล่เป็นไงบ้าง อาจจะยาวนิดนึงนะ ถ้าสำหรับคนที่รู้แค่นี้เราโอเค ลองไปทำดูเองนะสำหรับคนที่อยากดูต่อว่า test หน้าตา test เป็นไงก็ดูต่อเลยนะ เดี๋ยวช่างนี่กด test ทั้งหมดนะ ทดสอบต่อไปนะ มันจะไล่ไปเรื่อยๆ test ซิมเห็นนะ มันก็จะเช็คให้เองอัตโนมัติเนี่ย เครือข่ายมือถือเช็คผ่าน เช็ค อันนี้ถึงหน้าไหนแล้ว เซนเซอร์ เซนเซอร์มีหลายตัวนิดนึง เพราะมันมีเซนเซอร์วัดแสง เซนเซอร์หลายอย่าง แล้วเช็คนานนิดนึง เห็นอยู่เนาะ เนี่ยมันก็จะเช็คไปเรื่อยๆ อ่า เซนเซอร์ผ่านแล้ว อันนี้เช็คอะไรเอ่ย ความแม่นยำของตำแหน่ง จี พี เอส อ่า มันต้องให้เรากดด้วย เนี่ย บางอย่างมันต้องให้เรากด เพราะว่าถ้าบางคนยังไม่ยินยอมให้เข้าไอ้ จี พี เอส มันก็จะเช็คไม่ได้นะ อันนี้เช็คอะไร ไปแล้ว บลูทูธเรียบร้อย เช็คอ่า proximity ไอตัววัดแสงด้านหน้านะเขาก็จะให้เราเช็ค เพราะนั้นเราก็เนี่ยปิดนะปิดเปิดมันก็จะเช็คอ่ะแสดงวัดได้ เห็นไหมเช็คอะไรเช็คปุ่ม กด กด กดนะผ่าน เพราะเครื่องนี้มีสามปุ่มนะ เช็คการสั่น มันก็จะให้กดลองสั่นดู เนี่ยตอนนี้เครื่องสั่นแล้วนะ แล้วมันก็จะถามว่าเมื่อกี้เครื่องสั่นใช่ไหม เราก็ตอบใช่ เนี่ยเช็คอะไร เช็คการสั่นของลำโพง เนี่ยตอนนี้เครื่องสั่นอยู่นะ ช่างรู้สึกอ่ะแล้วมันก็จะถามว่ามันสั่นถูกต้องใช่ไหม กดใช่ เอ่อเช็คเสียงลำโพงสนทนา ก็คือไอ้ earpiece ตัวนี้นะ เราก็กดเลยเล่น เนี่ยจะมีเสียงออกจากลำโพงนี้แล้วเบาๆ เราแนบหูดู เราได้ยิน ถ้าเราได้ยินเราตอบใช่ แล้วลำโพงมีเดียกดเล่น อ่ะเราได้ยินนะ อันนี้ออกลำโพงลำโพงหลัก เราได้ยินก็ตอบใช่ เช็คไมค์อันนี้ต้องอัดเสียงแล้วกดบันทึก test หนึ่งสองสามสี่ test หนึ่งสองสามสี่เรากดเล่น
Test หนึ่งสองสามสี่ test หนึ่งสองสามสี่
อันนี้มัน test ไมค์ถ้าเรามันใช่เราก็ตอบใช่ แล้วเสร็จแล้ว test ไมค์บน เพื่อนี่ไมค์ตรงนี้เวลาเอ่อ conference หรืออะไรอย่างนี้นะ ก็กด test หนึ่งสองสามสี่ test หนึ่งสองสามสี่กดเล่น
Test หนึ่งสองสามสี่ test หนึ่งสองสาม
อ่ะไมค์ใช้ได้ เราก็ตอบใช่ นี่มัน test อะไรอีก อ่าอันนี้ test กล้องหลังละเขาก็ให้แตะถ่ายรูปดู อ่าถ่ายได้ก็ปกตินะ เราก็บอกใช่ อ่า คราวนี้ test กล้องหน้า กล้องหน้านะ ถ่ายรูป ถ่ายได้ โอเคนะ เราก็ตอบใช่ นี่ test การจำแนกลายนิ้วมือ ถ้าเกิดว่าเครื่องนี้ไม่ไม่เคย add ลายนิ้วมือก็จะ test ไม่ได้นะ แต่เนี่ยช่าง add ไว้แล้วเนี่ยผ่าน โอเค คราวนี้ test สแกนใบหน้าเหมือนกัน อันนี้ช่าง add ใบหน้าไว้แล้วเหมือนกันนะ อ่ะจำหน้าไม่ได้ <laughs> จำหน้าไม่ได้ ไม่เป็นไร มันก็เลยข้ามมาอีกโหมดหนึ่งโหมดนี้ test screen นะจะคล้ายๆที่ตอนเรากด อันนี้เราก็ test ไปสกรีนว่าแตะแตะดีไหม มันจะหายต่อเมื่อเราแตะครบ ถ้าช่างแตะเร็วมันก็จะข้ามเนาะนี่ถ้าแตะช้าๆมันก็จะโอเคนะ ก็ test ดูว่าเนี่ยมันสัมผัสหน้าจอได้ครบทั้งหมดไหมนี่พอแตะหมดเดี๋ยวมันก็ดับ โอเค แล้วมันก็ถามว่าการชาร์จแบตแบบต่อสายอ่ะถ้าเราอยาก test เราต่อสาย นะ เราก็ตอบตกลง เราก็ลองชาร์จแบบต่อสายดู เนี่ยเข้า นะ ชาร์จแบบไร้สาย พอดีช่างมีตัวชาร์จไร้สายอยู่นะ อ้าวไม่ทัน <laughs> ไม่ทัน คือพอมันนับถอยหลังอ่ะเราไม่ทันอ่ะมันจะข้ามไป แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพอมันข้ามไปตรงหน้าสรุปอ่ะ เดี๋ยวมันจะขึ้นโชว์ว่าอันเนี้ยไม่ได้ test เนี่ย อย่างหูฟังช่างไม่มีแบบสายเหมือนกัน ก็ข้ามไป นะ หูฟังแบบมีสาย เชื่อมต่อยัง ก็ไม่เป็นไร ข้ามไปแล้วกัน เพราะช่างไม่มีหูฟังแบบมีสายแล้ว นี่เห็นนะ มันจะมาโชว์อย่างนี้ ว่าเรา test อะไรไปบ้าง แล้วผ่านไปกี่อัน แล้วยังไม่ผ่านกี่อัน อย่างเงี้ย อย่างลายนิ้วมือมันบอกว่าไม่ผ่าน ถ้าจริงๆเหมือนตัวกี้ test แล้วนะ เรากดเข้าไปหัวข้อลายนิ้วมือใหม่ก็ได้ แล้วเราก็ทดสอบอีกครั้ง แล้วเราก็สแกน สแกนนิ้วที่ ผ่านไหม ปกติเห็นนะ อ่า โอเค สแกนลายนิ้วมือ อ้าวทำไมมันให้สแกนบ่อยจัง อ้าว อ๋อ เมื่อกี้กดทดสอบอีกครั้ง ต้องกดถอยหลังออก พอดีช่างกลับหัวนะ อ่า เห็นนะ เมื่อกี้อะไรเราที่ยังไม่ test บ้าง สแกนหน้า แล้วก็ชาร์จแบบไร้สาย อ่า เนี่ย ชาร์จแบบไร้สายนี่ช่างต่อแล้วนะ ลองดูก็ได้ ชาร์จแบบไร้สาย มานับสิบวิใช่ไหม ระหว่างนี้เราก็ อ่ะ ชาร์จได้เห็นนะ ปกตินะ ชาร์จแบบไร้สาย ทดสอบอีกครั้งเราก็กดออก นี่ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ test ใบหน้า test ใบหน้าทำไมไม่ผ่าน เดี๋ยวลองดูใหม่ เพราะจริงๆช่าง add หน้าไว้แล้วนะ อ่า ปกติแล้ว มันจำหน้าช่างได้แล้ว <laughs> นะ เห็นไหม คราวนี้มันก็จะบอกผ่านเกือบหมดเลย เนี่ย มี test ยี่สิบสอง ชนิดเนี่ย ตอนนี้ผ่านไป ยี่สิบเอ็ด ไม่ติดปัญหาอะไร มีแค่ไอ้หูฟังแบบสาย ช่างไม่มีให้ test จริงๆ <laughs> ไม่มีหูฟังไอ้ Type C ให้ test นะ แค่นี้เอง แล้วเราก็มั่นใจละว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ ดีจริงๆ หรือคนที่จะขายนะ ก็แคปหน้าจอเนี้ยไปก็ได้ เนี่ย แคปหน้าจอเนี้ยไปโพสต์เลยเนี่ย โทรศัพท์ฉันน่ะดีจริงๆนะ แล้วก็โพสต์ขาย อาจจะได้ราคาที่มากขึ้น ก็เป็นเทคนิคเล็กๆเนาะ แต่คลิปอาจจะยาวหน่อย ก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายคนนะ ลองเอาไปใช้ดู